การฆ่าชีวิตผู้อื่นเป็นบาปกรรมหนักที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะไม่เพียงแต่ทำลายลมหายใจอันเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ แต่ยังตัดรอนโอกาสที่วิญญาณนั้นจะได้ใช้ชีวิตสร้างบุญ สร้างคุณค่า และเรียนรู้บทเรียนแห่งกรรมต่อไปในโลกนี้ ฆาตกรคือผู้ที่ก่อการกระทำอันโหดร้ายด้วยมือของตนเอง หรือด้วยเจตนาสั่งการ แม้โลกภายนอกจะมีข้ออ้างมากมาย เช่น ความโกรธ ความแค้น ความโลภ หรือแม้แต่การอ้างเพื่อความอยู่รอด แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด การพรากชีวิตผู้อื่นก็ยังคงเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย และผิดหลักแห่งกรรมอย่างร้ายแรงที่สุด ความเลวร้ายของฆาตกรไม่เพียงสะท้อนอยู่ที่เลือดและความตาย แต่สะท้อนอยู่ในรอยแผลลึกในใจของครอบครัวผู้สูญเสีย ความหวาดผวาของสังคม และความมืดมนที่กัดกินดวงจิตของตนเองอย่างไม่มีวันคลาย บาปนี้ไม่จบสิ้นเพียงการถูกจับกุม หรือการถูกตัดสินโทษทางโลก แต่เป็นบาปที่ตามหลอกหลอนทั้งในปัจจุบันและอนาคต เมื่อผลกรรมเริ่มทำงาน ฆาตกรย่อมต้องเผชิญกับความทุกข์ที่ยากเกินกว่าจะทนรับได้ ทั้งความหวาดระแวง ความฝันร้าย และจิตใจที่เต็มไปด้วยภาพความตายอันสยดสยองที่ตนเองก่อขึ้น เมื่อฆาตกรลงมือสังหารมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ความผิดนั้นไม่ได้สิ้นสุดลงในวันที่เลือดหยดลงบนพื้น หากแต่เป็นเสมือนการลงตราประทับแห่งบาปบนจิตวิญญาณของตนเอง ฆาตกรหลายคนแม้รอดพ้นจากการลงโทษของกฎหมาย แต่กลับไม่อาจหนีเงามืดแห่งความผิดที่ตามหลอกหลอนในความฝันยามค่ำคืน เสียงร้องขอชีวิต เสียงคร่ำครวญ และสายตาอ้อนวอนของผู้ตายกลายเป็นเงาตามตัว ราวกับภูตผีที่คอยย้ำเตือนว่า ชีวิตหนึ่งได้ถูกพรากไปด้วยน้ำมือของตน ความสงบไม่อาจหวนคืน ไม่ว่าฆาตกรจะพยายามเมาไม้ ลืมเลือน หรือแสร้งทำเป็นปกติ ภายในจิตใจกลับเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่สามารถสมานได้ ความหวาดระแวงว่าคนรอบข้างจะจับได้ ความกลัวว่ากรรมจะย้อนคืนมาหาตน และความเศร้าลึกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ ล้วนเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเลือกฆ่าชีวิตเพียงครั้งเดียว กรรมนี้ไม่เพียงกัดกินใจ แต่ยังสะท้อนผ่านดวงตาและอารมณ์ จนกระทั่งคนรอบตัวเริ่มสัมผัสถึงความผิดปกติ บาปฆาตกรจึงไม่ใช่เพียงการฆ่า หากคือการตายซ้ำๆภายในใจของตนเองทุกคืนวัน บาปของฆาตกรนั้นไม่เพียงแต่กัดกินจิตใจในปัจจุบันแต่ยังส่งผลต่อเส้นทางแห่งกรรมในอนาคต วิญญาณของผู้ถูกฆ่ามักไม่สามารถละจากความเจ็บแค้นได้ง่ายจึงกลายเป็นพลังกรรมที่คอยตามจองเวรฆาตกรไม่ว่าชาติใดก็ตาม ในตำราธรรมะและคำสอนของพระพุทธองค์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่ฆ่าสัตว์ใหญ่หรือฆ่ามนุษย์ย่อมต้องตกนรกขุมลึกที่สุดทนทุกข์ทรมานทั้งการถูกเผาไหม้การถูกเฉือนร่างการถูกทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและทุกครั้งที่เจ็บปวดก็จะฟื้นคืนขึ้นมาเพื่อรับความเจ็บปวดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือความทุกข์ที่ยาวนานกว่าพันปีหมื่นปีซึ่งไม่มีการบรรเทาหรือการอภัยใดๆจะช่วยได้ แม้ในโลกมนุษย์ฆาตกรบางคนจะคิดว่าการหลบหนีการจับกุมคือการรอดพ้นแต่แท้จริงแล้วคือการผลักตนเองเข้าสู่วังวนแห่งกรรมที่ลึกกว่าเดิม เส้นทางในวัฏสงสารของฆาตกรจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ตั้งแต่การเกิดใหม่เป็นเปรตที่หิวกระหายตลอดกาล วิญญาณที่ร้อนรุ่มไร้ที่พึ่งพิง หรือแม้กระทั่งการกลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์เพื่อถูกฆ่าถูกทำร้ายถูกทรมานอย่างไม่รู้จบ การตัดสินใจฆ่าครั้งเดียวคือการสร้างหนี้กรรมมหาศาลที่ไม่เพียงตนเองต้องชดใช้ แต่ยังส่งผลต่อครอบครัวที่ต้องรับเคราะห์กรรมร่วมด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในสังคมมนุษย์เมื่อข่าวฆาตกรรมแพร่กระจายออกไป ย่อมก่อให้เกิดคลื่นแห่งความหวาดกลัวความโกรธแค้นและความเกลียดชังฆาตกรจึงไม่ใช่เพียงผู้ที่ทำร้ายเหยื่อหากแต่เป็นผู้ที่ทำลายสายสัมพันธ์ทางสังคมทั้งมวล ครอบครัวของผู้ตายต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่อาจเยียวยาได้ บางคนเสียเสาหลักครอบครัวเด็กเล็กต้องเติบโตโดยไร้พ่อแม่คู่ครองต้องทนอยู่กับความว่างเปล่าและความเจ็บปวดที่กัดกินใจทุกวินาทีขณะที่สังคมโดยรอบก็เต็มไปด้วยความไม่มั่นใจในความปลอดภัยความสงสัยและความหวาดระแวงเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วทุกครั้งที่ใครสักคนเดินออกจากบ้านพวกเขาเริ่มถามตนเองว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยหรือไม่ บาปของฆาตกรไม่ได้หยุดเพียงการพรากลมหายใจ แต่มันยังสร้างรอยร้าวอันลึกในสังคมซึ่งบางครั้งไม่สามารถซ่อมแซมได้เลย และในโลกแห่งกรรมรอยร้าวเหล่านี้จะกลายเป็นพันธนาการที่ตามหลอกหลอนผู้ก่อกรรมให้ต้องชดใช้ความทุกข์ยิ่งกว่าที่ตนก่อขึ้นเป็นร้อยเท่า ความเลวร้ายของฆาตกรจึงไม่ได้สะท้อนแค่การถูกจองจำในคุกหรือการถูกลงโทษทางโลกแต่สะท้อนในความเกลียดชังที่ผู้คนส่งกลับคืนสู่เขายังไม่มีวันจบสิ้น ฆาตกรบางคนอาจคิดว่าการลงมือฆ่าเพียงครั้งเดียวจะจบสิ้นลงไปกับเหตุการณ์นั้น แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ทุกการกระทำที่ชั่วร้ายจะทิ้งร่องรอยไว้ในสัญญาแห่งจิตอย่างลึกซึ้ง และสิ่งนี้เองจะกลายเป็นเชื้อไฟแห่งความทุกข์ที่เผาผลาญตลอดชีวิต หลายกรณีพบว่าฆาตกรไม่อาจนอนหลับได้ตามปกติ ฝันร้ายเกี่ยวกับเหยื่อจะย้อนกลับมาเรื่อยๆ ทั้งเสียงร้อง ความเจ็บปวด และภาพเลือดที่ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งพยายามลืม ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในความทรงจำ คล้ายกับว่าจิตวิญญาณผู้ตายยังคงวนเวียนเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม ทุกวันเวลาที่ผ่านไป ฆาตกรจึงค่อยๆถูกกลืนกินด้วยความหวาดผวา ความเครียด และความกดดันที่บีบคั้น ราวกับกำแพงหินหนักมหาศาลทับอยู่บนอก แม้จะยังมีชีวิตอยู่ แต่ในความเป็นจริง ฆาตกรได้เริ่มตายไปทีละน้อยทุกวัน การใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อน การหวาดกลัวต่อการถูกจับได้ หรือแม้แต่การกลัวเงาของตนเอง กลายเป็นตราบาปที่ฉายชัดว่าการพรากชีวิตผู้อื่นนั้นไม่เคยนำความสุขมาให้เลย มีแต่สร้างพันธนาการที่รัดแน่นจนผู้ก่อกรรมไม่อาจหายใจได้อย่างเสรีอีกต่อไป เมื่อมองลึกลงไปในกฎแห่งกรรม การฆ่ามนุษย์ถือเป็นบาปหนักยิ่งกว่าการทำร้ายร่างกายหรือการลักขโมย เพราะการฆ่าคือการปิดประตูแห่งโอกาสในชั่วพริบตา ผู้ตายไม่เพียงสูญเสียชีวิต แต่ยังสูญเสียเส้นทางในการสร้างบุญ บำเพ็ญธรรมและแก้ไขความผิดพลาดที่อาจทำไว้ในอดีต การพรากชีวิตจึงเปรียบเสมือนการแย่งชิงสิทธิ์ในการก้าวเดินของวิญญาณหนึ่งไปตลอดกาล สำหรับฆาตกร กรรมนี้จะกลายเป็นพันธนาการที่ผูกมัดเขาให้อยู่ในห้วงทุกข์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต หลายตำราธรรมกล่าวว่า ฆาตกรหลังตายมักต้องตกสู่นรกขุมโลหะ ถูกลงทัณฑ์ด้วยการถูกเฉือน ถูกเผา ถูกทุบตีจนแหลกละเอียดแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิมเพื่อถูกทรมานซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด บางคนต้องตกอยู่ในความมืดที่เต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญของเหยื่อที่เคยฆ่า ซึ่งกรีดร้องเรียกหาความยุติธรรมไม่หยุดหย่อน จนวิญญาณไม่อาจพักสงบได้เลย แม้จะเวียนว่ายตายเกิดขึ้นมาใหม่ ฆาตกรก็มักจะประสบชะตากรรมที่เต็มไปด้วยการถูกทำร้าย ถูกหักหลัง หรือถูกพรากชีวิตอย่างโหดร้ายเพื่อให้ชดใช้หนี้กรรมที่ตนก่อไว้ หนี้นี้ไม่มีใครลบล้างได้ นอกจากการยอมรับผล และใช้ชีวิตด้วยการสร้างกุศลมหาศาล แต่ถึงอย่างไร การฆ่ามนุษย์ก็ยังคงทิ้งตราประทับแห่งบาปที่ยากจะลบเลือนอยู่ดี เมื่อฆาตกรยังมีชีวิตอยู่บนโลก เขาอาจเผชิญกับผลกรรมที่ค่อยๆปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆ บางคนเริ่มถูกสังคมรังเกียจแม้ยังไม่มีใครรู้ความจริง แต่ความกดดันในใจทำให้แววตาและพฤติกรรมแปลกแยก จนผู้คนรอบตัวเริ่มห่างเหิน บางคนต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง จนสุขภาพเสื่อมโทรม เกิดโรคร้ายแรงจากความเครียดสะสม เช่น โรคหัวใจ โรคประสาท หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็ง ที่กัดกินร่างกายอย่างช้าๆ ราวกับเป็นการชดใช้ในโลกปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีฆาตกรจำนวนไม่น้อย ที่ต้องพบกับจุดจบอันสยดสยอง ถูกตามล่า ถูกทำร้าย หรือถูกฆ่าอย่างทรมาน ดังที่ตนเคยทำไว้ต่อผู้อื่น กรรมมักหวนคืนในรูปแบบที่สะท้อนพฤติกรรมเดิม ให้ผู้กระทำได้รับรสของความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่เคยสร้างแก่ผู้อื่น แม้บางคนจะหลบเลี่ยงกฎหมาย หรือใช้เล่ห์เหลี่ยมหนีรอด แต่ผลกรรมไม่เคยถูกลบเลือน มันเพียงรอเวลาที่จะปรากฏขึ้น ไม่ทางกายในชาตินี้ ก็ทางใจที่ทุกข์ทรมาน หรือไม่ก็รอชดใช้ต่อไปในภพชาติหน้า ยังไม่มีทางหลีกหนีได้เลย สิ่งที่เลวร้ายยิ่งไปกว่าผลกรรมที่สะท้อนกลับสู่ฆาตกร ก็คือการที่บาปนั้นถูกส่งต่อไปยังครอบครัวและคนใกล้ชิดโดยไม่รู้ตัว บุตรหลานของฆาตกรหลายคนต้องใช้ชีวิตอย่างอับอาย ถูกสังคมตีตราว่าเป็นลูกของผู้ฆ่าคน แม้พวกเขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำนั้นเลย แต่เงามืดแห่งกรรมกลับคลุมทับให้ชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก หลายคนถูกกลั่นแกล้ง ถูกกีดกันโอกาส หรือแม้แต่ถูกเกลียดชังเพียงเพราะสายเลือดเดียวกัน ภรรยาหรือสามีของฆาตกร ก็ต้องแบกรับความทุกข์ใจอย่างมหาศาล ถูกซักถาม ถูกดูถูก และต้องทนอยู่กับความจริงว่า คนที่ตนรักได้ก่อบาปใหญ่ที่ไม่มีวันลบล้างได้ ครอบครัวที่ควรเป็นที่พักพิง กลับกลายเป็นบ่วงกรรมที่กดทับลงมาจนหายใจไม่ออก ยิ่งไปกว่านั้น บาปฆาตกรรมยังสามารถสร้างแรงดึงดูดให้บุตรหลานเวียนวนอยู่ในเส้นทางแห่งความรุนแรง หรือความทุกข์ทรมาน เช่น บางคนกลับมาเกิดในครอบครัวที่ต้องเผชิญความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับจักรวาลกำลังสอนบทเรียนอันโหดร้าย ว่าความผิดพลาดของบรรพบุรุษยังคงส่งผลต่อรุ่นลูกหลาน หากฆาตกรเข้าใจความจริงนี้ตั้งแต่แรก เขาคงไม่มีวันยอมแบกบาปที่หนักหนาสาหัสไปเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือความแค้นส่วนตัว บาปของฆาตกรยังสะท้อนออกมาในมิติทางจิตวิญญาณที่ลึกกว่าที่หลายคนเข้าใจ เพราะทุกครั้งที่มือได้ลงไปปลิดชีพผู้อื่นจิตใจจะถูกบ่มเพาะด้วยพลังงานแห่งความโหดร้ายและความมืดมนซึ่งพลังงานเหล่านี้ไม่หายไปไหนแต่มันจะฝังแน่นในวิญญาณและแผ่ซ่านออกมาในรูปของความอาฆาตความกระหายและความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ ส่งผลให้ฆาตกรหลายคนไม่อาจกลับไปเป็นมนุษย์ที่มีความเมตตาอีกต่อไป พวกเขามักถูกชักนำไปสู่การก่อเหตุซ้ำความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็เลือนหายเหมือนจิตที่ถูกกลืนกินโดยความมืดจนหมดสิ้น เมื่อวิญญาณเช่นนี้ตายไป ก็แทบจะไม่มีโอกาสไปสู่สุคติกลับต้องถูกฉุดลงสู่นรกขุมลึกที่สุดถูกเผาด้วยไฟแห่งความโกรธถูกเฉือนด้วยคมมีดแห่งความอาฆาตถูกบีบคั้นด้วยเสียงกรีดร้องของเหยื่อที่ยังดังก้องอยู่ไม่รู้จบ ความทรมานเหล่านี้ไม่ได้มีวันสิ้นสุดลงจนกว่ากรรมจะหมดสิ้นและการหมดสิ้นนั้นอาจต้องใช้เวลายาวนานกว่าที่จิตมนุษย์จะจินตนาการได้ เมื่อมองเช่นนี้เราจะเห็นได้ว่าฆาตกรแท้จริงแล้วมิใช่ผู้ชนะหรือผู้ได้เปรียบแต่เป็นผู้ที่พาตัวเองลงสู่เหวลึกแห่งความทุกข์ด้วยมือของตนเองอย่างโง่เขลา เมื่อมองจากแง่มุมของพระธรรมฆาตกรคือผู้ที่ฝ่าฝืนศีลข้อปาณาติบาตซึ่งเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรรักษาเพื่อดำรงความเป็นมนุษย์การละเมิดศีลข้อนี้ไม่เพียงทำลายคุณสมบัติของความเป็นคนแต่ยังเป็นการผลักตนเองลงสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือภูมิเปรตในภพชาติหน้าอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ผู้ที่เคยฆ่าคนตายเมื่อเวียนว่ายตายเกิดอาจต้องไปเกิดในร่างสัตว์ที่ถูกฆ่าถูกเชือดถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเรียนรู้รสแห่งความกลัวและความเจ็บปวดที่เคยทำให้ผู้อื่นต้องทนรับ สัตว์หลายชนิดที่ถูกมนุษย์ฆ่าเพื่อเป็นอาหารก็อาจเป็นวิญญาณของฆาตกรที่กลับมาใช้หนี้กรรมอย่างไม่รู้จบ เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งก็มักต้องประสบชีวิตที่สั้นถูกฆ่าถูกทำร้ายหรือมีโรคภัยรุมเร้าจนไม่สามารถมีชีวิตที่ปกติสุขได้เลย ทั้งหมดนี้คือกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมและไม่เลือกปฏิบัติไม่มีผู้ใดลบล้างได้แม้จะร่ำรวยมีอำนาจหรือฉลาดเพียงใดก็ไม่อาจหนีผลกรรมได้ ฆาตกรจึงเปรียบเสมือนผู้ที่ตัดเส้นทางของตนเองให้สั้นลงทุกครั้งที่ปลิดชีพผู้อื่นและผลลัพธ์ที่ตามมาคือความทุกข์ระทมที่สืบเนื่องทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างไม่สิ้นสุด ความทรมานของฆาตกรยังไม่จบเพียงแค่การเวียนว่ายในวัฏสงสารแต่ยังแผ่ขยายออกไปในทุกลมหายใจที่เหลืออยู่บนโลกปัจจุบัน หลายคนใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆไม่กล้าเผชิญหน้ากับผู้คนไม่กล้ามองตาญาติของผู้ที่ตนพรากชีวิตไป และไม่กล้าแม้แต่จะเผชิญหน้ากับกระจกเงาที่สะท้อนใบหน้าของตนเองเพราะทุกครั้งที่มองเห็นเงาในกระจกพวกเขาจะเห็นภาพซ้อนของเหยื่อที่ถูกสังหารอยู่ตรงนั้นการกินการนอนและการทำงานล้วนปนเปื้อนด้วยความรู้สึกผิดบาปและความหวาดผวาจนกลายเป็นความทุกข์ที่กัดกินหัวใจทุกวันคืน ยิ่งเวลาผ่านไปความฝันร้ายและภาพหลอนก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเหยื่อที่ถูกฆ่ามักจะปรากฏในฝันมาทวงถามชีวิตที่ถูกพรากบางครั้งปรากฏในรูปแบบของเสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอนยามค่ำคืนราวกับกำลังบอกว่าเจ้าหนีไม่พ้น นี่คือการชิมรสของนรกขุมเล็กๆตั้งแต่ยังไม่ตาย ซึ่งเป็นการเตือนให้ฆาตกรรู้ว่ากรรมใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้านั้นยิ่งกว่าพันเท่า จนท้ายที่สุดพวกเขาต้องเผชิญความพังทลายทั้งกายและใจ สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สุดท้ายนี้บาปของฆาตกรคือเงามืดที่ไม่มีวันเลือนหายไม่ว่าพวกเขาจะพยายามปิดบังซ่อนเร้นหรือหลอกตัวเองมากเพียงใด กรรมที่ก่อไว้ย่อมไล่ทันเสมอ ไม่ว่าจะในโลกนี้หรือโลกหน้า ฆาตกรอาจได้ลิ้มรสความสุขชั่วคราวจากการแก้แค้นหรือการได้สิ่งที่ปรารถนา แต่ความสุขนั้นก็เป็นเพียงประกายไฟสั้นๆก่อนที่พายุแห่งผลกรรมจะกระหน่ำใส่ชีวิตอย่างไร้ความปราณีภาพหลอนความหวาดระแวงโรคร้ายความโดดเดี่ยวและความเกลียดชังจากสังคม ล้วนคือการชิมนรกตั้งแต่ยังมีลมหายใจ และเมื่อร่างกายสิ้นลมผลกรรมก็จะฉุดลากวิญญาณไปสู่ขุมนรกอันมืดมิดถูกทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีวันสิ้นสุด บทเรียนนี้คือสิ่งที่ธรรมะต้องการสะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าการฆ่าคือการทำลายทั้งผู้อื่นและตัวเองไม่มีใครชนะจากการสังหารนอกจากพ่ายแพ้ต่อกิเลสและสร้างหนี้กรรมที่ต้องชดใช้อย่างแสนสาหัส หากเราตระหนักในความจริงนี้เราจะรู้จักยับยั้งโทสะรู้จักให้อภัยและหันมาสร้างบุญกุศลแทนการก่อบาปเพื่อไม่ให้ตนเองต้องกลายเป็นเหยื่อของความทุกข์ทรมานอันไร้ที่สิ้นสุดเช่นฆาตกรทั้งหลาย